เตาทองเตามหาเศรษฐี อยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ แล้วก็น้องขิงนะครับ เป็นผู้ถ่ายทำวันนี้เราได้เตามาใหม่นะครับนี่เตาที่ใครๆก็ต้องพูดถึงนี่นะครับ เตามหาเศรษฐีครับ วันนี้บอกเลยว่ารับรองนะครับ ไม่รวยปีนี้จะรวยปีไหนนะครับ รวยแน่นอนนะครับ วันนี้ได้จัดเมนูเป็นปลานิลนะครับ เป็นปลานิลเผาเนาะ ไปซื้อตลาดมาแล้วไม่ตกเองนะไปซื้อตลาดมา ก็เดี๋ยวคอยติดตามมาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการก่อไฟ การ พลังงานนะครับใช้พลังงานยังไงยังไงนะครับเนาะแบบนี้เนาะ เตาเศรษฐีเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันนะครับ ว่ามันโอเคไหมนะครับอย่างที่เขาโฆษณาบอกกล่าวกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแต่ผมว่ารูปลักษณ์มันดีเลยนะครับนี่ สวยนะครับ แข็งแรงเนาะ ก็จริงๆบ้านเรามีแล้วครับทุกบ้านทุกบ้านเนาะส่วนมากก็จะมีเตาเนาะความแบบว่าอยู่ตามบ้านนอกชนบทเราเนาะใครสะดวกยังไงก็ใช้อย่างนั้นนะครับเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ เมนู ปลานิลเผา ด้วย เตามหาเศรษฐี <laughs> เอา <laughs> เตามหาเศรษฐี ใช้งานครั้งแรก โอ้โห นี่ครับดูนี่ดูนี่ก็นี่กระแสไฟครับ ตอนนี้เอาขี้เถ้าโปะใส่นะครับ เอาขี้เถ้าใส่ไปแล้ว ให้มันแรงกว่านี้นะครับ เมนู ปลานิลเผา ด้วย เตามหาเศรษฐี รับรองอร่อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา <laughs> โอ้โหดูครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับเต็มเตาล้นเตาเลยล้นเตา
หรือพูดถึงแม่
เรียบร้อยนะครับนี่ปลานิลเผา ด้วยเตามหาเศรษฐี นี่นะครับเผาปลาไปแล้วนะครับ ก็มีถ่านเหลือๆอยู่เนาะ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การเผาปลานิลเนาะด้วยเตามหาเศรษฐีนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็ใช้ดีนะครับ ใช้ดีส่วนตัวผมคิดว่าถ้าใครสะดวกนะครับ สะดวกแบบไหนก็เนาะใช้กันแบบนั้นแหละ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ก็มีติดไว้ก็ดีนะครับไม่เสียหายเนาะใครสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามช่องลุงโจ๊กด้วยเนาะเป็นกำลังใจหน่อยครับวันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ เตามหาเศรษฐีรวยแน่นอนรวยแน่นอน <laughs>